ถือใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราว แบบนี้ประกันภาคสมัครใจคุ้มครองไหม เคสนี้มีทางบ้านโทรเข้ามาปรึกษานะคะ ว่าเขาถือใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราว เขาขับรถไปเกิดอุบัติเหตุชนท้ายคู่กรณี ทางบริษัทประกันแจ้งมาว่าจะไม่คุ้มครองให้ทั้งรถคู่กรณีและรถผู้เอาประกัน แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ในกรณีที่เราถือใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราวแบบ 2 ปี ถือว่าเราสอบผ่านใบอนุญาตขับขี่มาแล้ว หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น แบบนี้บริษัทประกันภาคสมัครใจยังคงให้ความคุ้มครองทั้งคู่กรณีและรถผู้เอาประกันตามปกตินะคะ การไม่มีใบอนุญาตขับขี่จะมี 2 กรณีเท่านั้น คือไม่เคยสอบได้ใบอนุญาตขับขี่มาก่อน หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตามกฎหมาย ถ้าแบบนี้เกิดเหตุขึ้น บริษัทประกันยังคงให้ความคุ้มครองกับคู่กรณีตามปกติ แต่รถผู้เอาประกันหรือรถเรานั้นไม่ได้รับการซ่อมแค่นั้นนะคะ อย่าให้ใครมาหลอกเรา ประกันรถต้องซื้อก่อนใช้ เพราะถ้าหากเกิดเหตุขึ้นมาแล้วจะใช้ ซื้อไม่ทันแล้วนะคะ อยากได้ความคุ้มครองที่คุ้มค่าให้ทักหาปุ๊กกัลยา ทีมอาจารย์แดงค่ะ